หเวชศาสตร์จำนวน 9 แห่ง ประกอบด้วยวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร 7 แห่ง สุพรรณบุรี เป็นวิทยาลัยพยาบาล1ใน 30 แห่ง โดยทำงานในจังหวัดสุพรรณบุรีจำนวน 70 คน สำหรับการจัดพิธีมอบและเกิดความภาคภูมิใจในสถาบันและวิชาชีพ
นางสาววิลาการทิพย์ลุย นางสาววริษฐาพัฒน์วิชุกิจ นางสาวอจิตาใจน้อม นางสาวนัทแสงบัวเพือน นางสาวณัฐการศรีอ่ำดี นางสาวกนกพรทองสุข นางสาวกนกวรรณสว่างศรี นางสาวพรณภาราตรี นายกิติธนันนพปานทสูตร ทุน นางสาวจุฬารัตน์สว่างศรี ผู้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านการเป็นผู้นำนักศึกษาได้แก่นางสาวรุ่งนภาอยู่นันศึกษา นางสาวรุ่งนภาอยู่นัน ทุนโรงพยาบาลศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี นางสาวมารินีกาลภักดีทุนโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรี นางสาวจุฬาแก่ นางสาวสรัญญาศรีบุญธรรมทุนโรงพยาบาลดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี นางสาวกนกวรรณสวัสดิ์แบบอย่างที่ดีด้านการมีวินัย นางสาวณัฐธิดาชูอารมณ์ทุนโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้สำเร็จการศึกษาเป็นผู้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านความเสียสละ นางสาวจานุสตาทองนวลทุนโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรี
ข้าพเจ้า จะใช้ความรู้ความสามารถ ที่ได้รับประสิทธิ์ประสาท จากสถาบันการศึกษาของข้าพเจ้า ไปประกอบอาชีพ แต่ในทางที่เป็นคุณ เพื่อประโยชน์สุข ของเพื่อนมนุษย์ทั้งปวงตัวและความรักของครอบครัว ของผู้ที่อยู่ในความอารักขาของ จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝน อันชื่นใจ จากฟากฟ้า สู่ลาลัยสู่แด นดิน ไว้อาจิน ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน
พยาบาลศาสตร์บัณฑิต ประจำปีการศึกษา 2567 นี้ กระผมขอชื่นชมวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุพรรณบุรี ที่มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งการจัดการศึกษาและการพัฒนาบุคลากรให้กับหน่วยงานสาธารณสุข ทั้งในจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดอื่น ๆ สามารถสร้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการประกอบวิชาชีพการพยาบาลอย่างมีคุณภาพ และแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพยาบาลของจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดอื่น ๆ มาตลอด
ค่ะและสำหรับภาพถ่ายชุดที่2นะคะจะเป็นท่านประธานในพิธีนะคะท่านผู้อำนวยการแล้วก็เป็นคณาจารย์นะคะ ลำดับถัดไปจะเป็นคณาจารย์นะคะขอ เวลา 4 ปีที่ผ่านมาบัดนี้ขอคืนลูกศิษย์ของเราในวันนี้สู่ผู้ปกครองต่อไป เพื่อให้ไปเป็นกำลังใจของคนในครอบครัวและไปเป็นกำลังสำคัญของแผ่นดินต่อไปค่ะ ของ อาจารย์ทุกท่านแล้วนะคะ จากนี้ไปนักศึกษาต้องดูแลตัวเอง กลับสู่ ผู้ปกครองให้ทุกท่านดูแลดวงใจดวงนี้ต่อไปนะคะ หลังของท่านได้เพียรพยายามจนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ลูกจบการศึกษาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ
รบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม